สวัสดีครับ ผมช่างแขกจัดให้นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำสาระเล็กๆน้อยๆนะฮะให้ท่านผู้ชม ทุกท่านได้รับรู้นะว่า ขอบเหรียญตรงนี้นะฮะขอบเหรียญตรง เหรียญของ พระเจ้าอยู่หัวนะฮะ ที่มันมีรอยบากๆแบบเนี้ย เขาทำไว้เพื่ออะไรนะฮะมีทุกเหรียญนะครับ เขาทำไว้เพื่ออะไร หลายๆท่านก็ยังไม่รู้นะฮะว่าเขาทำไว้เพื่ออะไร นี่ครับ บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ เขาทำไว้เพื่อนะฮะ ไม่ให้อ่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะแอบ นะฮะ ขูดเนื้อเหรียญตรงนี้นะช่วงนี้เนื้อเหรียญตรงนี้ เพื่อไปดัดแปลงนะฮะทำเหรียญใหม่ขึ้นมาใช้ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้นะขอบเหรียญตรงนี้ที่รอยบากเนี่ย มันจะเห็นชัดนะฮะมันเห็นชัดปกติถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆนะฮะรูปในหลวงนะฮะ ตรงนี้นะฮะหรือด้านหลังเนี่ยฮะ รูปวัดเนี่ย มันจะจางนะฮะจางออกไปแต่ว่าตรงขอบเนี่ยมันจะอยู่ได้นานนะ ฮะประมาณนั้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ที่จะ เอาไปดัดแปลงนะฮะเขาก็ต้องมา ขูดเนื้อเหรียญตรงเนี้ยนะฮะออกไปใช้แล้วก็ทำขึ้นมาใหม่ เนี่ยคนอื่นเขาจะสังเกตได้เห็นเห็นได้ชัดเลยตรงนี้นะประมาณนั้นเห็นได้ชัดมากเลย นี่ครับ อย่างเราไปถือว่าอย่างคนที่เขาจะไปดัดแปลงแบบเนี้ยเขาเอาไปไปเจียขอบเจียอะไรแล้วก็มาทำเราจะดูเลย มันผิดรูปเลยฮะจะดูดูออกนะฮะแต่ว่าตรงเนี้ย จะดูไม่ออกเพราะว่าบางทีมันจะจางจางไปบางทีเขาก็อาจจะ ใช้ไปนานๆนะฮะนี่ตรงนี้รูปรูปในหลวงนะฮะรูปนี้ก็จะจางไปเลยประมาณนั้นถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆมันก็จะเห็นชัดนะฮะประมาณนั้นแต่ตรงเนี้ยจะอยู่คงส่วนมากจะอยู่คงที่นะ เพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรมันนะส่วนมากจะวางแบบนี้ส่วนมากจะไม่ไม่วางแบบนี้มันจะไม่ค่อยบินนะครับนี่ประมาณนั้นเนี่ย มันจะอยู่สภาพเดิมๆนะฮะตรงนี้นะตรงจุดนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับ แต่หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะนี่ครับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะว่าขอบตรงนี้เขาทำไว้เพื่ออะไรนะ เพื่อป้องกันบุคคลใดบุคคลหนึ่งขูดขอบเหรียญตรงนี้นะเพื่อไปดัดแปลงมาใช้ใหม่ ก็เท่านั้นเองครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ